เปลี่ยนเปลี่ยนผู้มาว่า วิ่งยาววิ่งยาว คือดีเน คือคืออยากให้เป็นอย่างนั้นต่อไปเพราะอันเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ภาคประชาชน มันเป็นเกี่ยวกับอาชญากรรมเนี่ย
แล้วก็พันธุ์พืชนะครับในการ จับกลุ่มงาช้างนะครับที่มาจากทวีปแอฟริกานะครับซึ่งเราจับได้เมื่อวันที่สามกรกฎาคมนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสองลังใหญ่นะครับโดยเส้นทางเดินของ งาช้างเนี่ยนะครับก็จะมาจาก ประเทศเคนยานะครับเมืองบรัสวิลคองโกนะเมืองคองโกบรัสวิลนะครับแล้วก็ มาที่
ทางท่านเฉลิมเกียรติศรีวรผาเนี่ยนะครับซึ่งท่านดูแลเกี่ยวกับ ศูนย์ปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ คือสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องขอบคุณทางกรมศุลกากรนะครับเพราะว่าจับได้มาหลายล็อตนะครับซึ่งประเทศ
อาจจะต้องเก็บไว้ที่นี่นะไม่ส่งไปไหนอ่ะอย่างพวกเนี้ยที่ อันนี้มันอาจจะไม่ได้แต่เพราะว่าที่ที่ลังนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูอันไหนที่ถุงดำเนี่ยเรามี